ฮัลโหล <laughs> อันนี้เป็นคลิปที่สี่ คลิปที่สี่ก็คือถึงพอดีเนี่ยค่ะ ห้างก็ถึงพอดีเราเดินมาจากที่บ้านก็คือเดินช้าๆนะไม่ได้รีบเดิน <laughs> ไม่ได้รีบเดิน ได้ประมาณสี่คลิปพอดีเลย ตอนนี้ก็ดอกไม้เขากำลังจะออกดอก เขาออกดอกแล้วเนี่ยก็คือว่าหมดหน้า winter ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นดอก เขาก็จะขึ้นเต็มเลยดอกไม้ เนี่ยดอกเขาจะขาว คือสวยมากค่ะ มีหลายหลากสีมาก อันนี้เราจะเข้าไปในห้างละ นี่ก็จะรอรถประจำทาง อ่า อืม คือเราจะอ่านกับเขียนไม่ได้นะคะ ก็ต้องฟังให้ออก เพราะว่าสำเนียงของ ของคนที่เนี่ย เขาก็จะแตกต่างกัน สำเนียง อืม เขาขายต้นไม้ ว้าว สวย ต้นเฟิร์น คนเริ่มปลูกต้นไม้แล้ว สวยมาก โอ้ ดูดอกเขา ก็คืออันนี้เอาไปจัดสวน ไปจัดสวนเลย น่ารักมากเลย สีเหลือง สีม่วง ดอกเยอะมากเลยหลากสี คืออันนี้เราก็จะมาเดินช้อปปิ้ง เราคิดว่าเราจะไม่ ไม่ใช้รถเข็นละ เดี๋ยวไปเดินเอาก็จะเป็นแบบว่ารถเข็น ฝั่งมาด้วย จะช็อปเป็นเป็นพวก ผลไม้ อันนี้เป็นมันฝรั่ง ถือไม่ไหวเดี๋ยวไปอีกอีกห้างหนึ่งใกล้ๆบ้าน ห้างหนึ่งใกล้ๆบ้าน จะแบกไหวไหมเมลอน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา จะช้อปปิ้งละ ก็คือว่าห้างที่บ้านอ่ะใกล้บ้านไม่มีกะทิ ก็เลยต้องมาที่นี่จำได้ว่าคราวที่แล้วเรามาซื้อกะทิที่นี่ ข้าวเหนียว ไรซ์ ข้าวเราไม่รู้ว่าข้าวหอมมะลิมีไหม แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อกะทิ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะว่าจะมีอะไรที่ต้องช้อปปิ้งมาก แล้วเดี๋ยว เจอกันวิดีโอหน้านะคะ โอเคค่ะ นี่พามาช้อปปิ้งท่านเนี่ยเล เลแม็กตัวนี้คือโอ้โหแบบ เผ็ดอะ จอยถุงนึงอะจอยทานน่าจะสามสี่รอบยังไม่หมดเลย เผ็ด ทานต่อไม่ได้ก็คือเลิกทาน โอเคนะคะเท่านี้ละค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ